It's been three days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't
ถอนกล้าครับ กล้าต้นต้นนี้เขาก็ถอนไปดับแล้วครับ ต้นน้อยๆ กล้าถอนกล้า น้ำเต็ม น้ำเต็มนะ ภูเขา ที่ลำปางครับ
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Can only take so much before it falls down and hits the ground.
บรรยากาศดีดีครับ เขางามๆในหมดนี้ครับใหญ่ แต่นี่กำลัง สิเริ่มปลูกครับ
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know.
ภูเขา
Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta, gotta
นี่ครับ มันกาก่อน ทำงานทำงาน ถอนกล้าครับ
Will you be here forever?
เรา ถอนต้น ข้าวมาต้นกล้ามานะครับเราก็มาตัดแล้วก็เอามา แช่น้ำแล้วก็เอามากองไว้ครับ รอ ทำงานนะครับ นี่ชาวบ้านก็กำลัง ถอนกล้าอยู่นะ ดีอยู่ภาคเหนือครับแต่ผม เป็นคนอีสาน ทาง อีสานสิบ่มีแล้วแนวนี้ครับผม มีแต่หว่านเอาเลย แต่ว่าอยู่นี่เขายังลกกล้าดำอยู่ครับ แบบนี้ได้ข้าวหลายกว่าครับ ตะกร้าแค่งานเดียว ใช้ ข้าวสามกระสอบในการหว่าน แต่ว่าดำได้ทุ่งใหญ่ทุ่งนี้ ประมาณห้าหกไร่นะครับ แค่งานเดียวสามกระสอบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนาห้าหกไร่นี่หว่านน่าสิใช้ประมาณเกือบสิบกระสอบนะครับ ถ้าหว่านเอาใช้ต้นทุนหลาย อันนี้บ่แม่นการจ้างนะครับ มาช่วยแรงกัน บ้านนี้ไปช่วยบ้านนั้นบ้านนั้นมาช่วยบ้านนี้ครับผม นี่คือทางเหนือเขา บ้านเขาอบอุ่นคือกันครับ ช่วยกัน บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้เงินจ้างครับ เฮ็ดแบบสมัยก่อนทางอีสานนะครับ คือ ลงแขกเนาะบ้านเราเอิ้นแต่ว่าบ้านเขาเอิ้นช่วยแรงกันเนาะเอาแรงกัน มานาเราแล้วก็ไปช่วยนาคนนั้นคนนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ อบอุ่น มีส้มโอด้วยนะครับ ลูกดกครับ นี่กำลังพักนะครับ หยุดพักกัน ข้างหลังจะเป็น แม่น้ำครับ น้ำนี่จะไหลลงมาจากภูเขานะครับ ถ้าน้ำป่า ไหลหลากฝนตกก็ไหลเยอะกว่านี้ครับ นี่จะเป็นทางน้ำมาจากภูเขานะครับ ข้างบนจะเป็นน้ำตกนะครับ ก็จะเป็นเขื่อนเป็นน้ำตกข้างบนเราก็ไหลลงไปนี่ ลงสู่แม่น้ำน่าจะเป็นแม่น้ำปิง หรือวังไม่แน่ใจ ที่ผ่านลำปางครับ แม่น้ำ น้ำเยอะครับก็ เอาน้ำจากตรงนี้ขึ้นไป ทำนาครับ
วันหลังก็คือจับดอกบอก ผมก็
ก็เป็น บรรยากาศนะครับ
งานวันนั้น มาตะก้าให้ผู้ใหญ่เอกเอาตังค์มาหา เอาวะ
สูบน้ำขึ้นมาจากคลองอย่างนี้นะครับ
บอกว่าวันนั้น เดี๋ยว ไปบอกมาแล้ว
นี่จะเป็น ภูเขาแล้วก็มี เมฆลอย งามงาม บรรยากาศดีครับ บังภูเขาเบิด เมฆ
มาห่วงใยอ้ายมาเหงามื้อนั้น บ่ให้อ้ายนั้นจะสัญญา แน่ใจบ่นะ ว่ามาจากใจอ้ายบ่
ถอน ถอนต้นข้าวครับ ฟังเพลงอีสานไปนำคนเหนือมักฟังเพลงอีสาน เดี๋ยวมามัดนี่ครับ มัดนิดหน่อยครับนี่ แถว บ้านเพิ่น เวลาถอนต้องดินแห้งๆครับ ถึงจะถอนได้แต่บ้านถ้าเป็นอีสานนะ ต้องมีน้ำครับ ต้องมีน้ำในตะกร้าเวลา ถอนกล้าจะได้ถอนง่ายแต่ว่า ต้องใช้ ดินแห้งๆ มัดเท่านี้ครับ แล้วก็จะเอามีดมาตัด
ก็ญ้อนว่าฮัก ก็ญ้อนว่าแพงหลายแต่อาจสิบ่แม่นอ้าย
ฟังเพลงครับ
ที่พาเจ้าไปฮอดฝั่ง อาจสิเป็นเขาผู้พ้อ อ้ายอาจสิยอมเป็น ผู้พ่ายถึงต้องเสียใจยอมได้เพื่อคนที่อ้ายฮัก เคยฮักน้องส่ำใดอ้ายบอกจากใจว่าฮักคือเก่าแต่น้องเลือกเขา คนเก่าต้องยอมจากไป เศษไม้บ่อาจขวางตา โกรธพวงบ่อาจไปขวางใจหลีกทางให้พื้นโลกใหญ่คือเขาเขา
แล้วก็จะเอาไป
บ่รักเจ้าไว้
พรุ่งนี้นะครับ จะเอาไปปลูกข้าวตรงนี้ครับ
อ้ายเข้าใจ ทางน้องเลือกได้
ไปดำมองนั่นนะ เตรียมน้ำไว้แล้วไถไป ไถข้าวไว้แล้วครับ มื้ออื่นก็สิทำการปลูกข้าวครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ห้าโมงเย็นพอดีนะครับ เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว เช้าๆจะมา ต่อ มาโลกให้มันเบิด แล้วก็ไถเรียบร้อยแล้วครับยังแต่ ยังแต่มื้ออื่นดำ บรรยากาศยามแลงๆครับ ภูเขา ตรงนี้มันเป็น มันเป็น มันเป็นแอ่งเนาะ มันมีภูเขา รอบเบิดเลย ก็สิมีเว้นหม้อง ไว้ให้เฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับ หน้าบ้านเขา ถ้ามันถ้ามันบ้านเรานี่คือหว่านแหได้เลยเดะ มันสิมีปลา แต่บ้านเขาน่ะบ่มีปลาครับ บ่มีปลาในไร่นา แต่ว่า แม่นบ้านเรานี่ ปลามีแล้ว จับปลานำ ตีนรถไถ แต่ว่าบ้านเขาบ่มีปลาครับ น้ำเต็ม น้ำเต็มเลย ก็สิมีส่วนที่ว่าเพิ่น เพิ่นดำแล้วครับทาง บ้านเขานี่ เขายังใช้ระบบการดำนาอยู่ครับบ่ได้หว่าน ข้าวงามงาม บ้านเราหว่านเอาครับฟ้าวหลาย ย้านแต่บ่แล้วย้านแต่บ่ได้มานั่งเคี้ยวหมาก เฮ็ดแข่งกัน จ้างไป จ้างเขา ทั้งจ้างรถจ้างคน ป่านนี้ก็มาบ่นว่า เฮ็ดนาบ่ได้เงิน ได้มาก็ขายข้าว จ่ายค่า ค่าปุ๋ยค่ายา บ้านเขา บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเดะครับ มันจะครับส่วนที่ดำแล้ว เพิ่นดำเอาครับ ข้าวงามงาม ข้าวได้หลายคักเลยครับ รวงก็ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นนาดำ เบิ่งนาดำครับ ให้เพิ่นดำแป๊บเดียวนะครับบางเช้ายางมายัง หม้องนี้ยัง ยังเพิ่นลกกาอยู่หม้องนี้หม้องเช้าครับ สิถ่ายให้เบิ่งตอนแลงนะ แป๊บเดียวครับ พู้นน่ะ ท่งบักใหญ่หนึ่งเพิ่น เพิ่นดำช่วยกัน จนแล้วครับ แล้วช่วงบ่ายสามนี่มั้ง นะครับเหลืออีกห้าไร่ครับบ่ทันได้ มื้ออื่นสิดำ มันจะเพิ่นน่ะ บรรยากาศดีครับ หน้าดำ หน้าดำนี่สมัยเป็นเด็กน้อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ใส่ปลา ใส่เบ็ด ใส่ง่ายง่าย ใส่นาดำ ใส่อยู่ข้างคันแท่นี่แหละ ปลาก็มากิน ปลาก็หลาย แต่ว่านาหว่านน่ะ ปุ๋ยก็หลาย ยาก็หลาย ใส่เบ็ดก็ยากครับ เบิ่งบรรยากาศครับ คิดฮอดบ้านเราเด้ น้ำเต็มทุ่งปานนี้บ่น้อ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาดำนาครับ อ่า เดี๋ยวสิถ่ายให้ลงคลิปวิดีโออีกเที่ยหนึ่งเด้อ มื้ออื่นครับ มื้อนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ มื้อนี้แบก แบกกล้าจนว่าเมื่อย ถอนกล้าบ้านเขา ถอนยาก เพราะว่าเขาใช้ดินแห้งถอน ถอน ถอนยากก็ ก็เลยได้รับหน้าที่ขนกล้าครับมื้อนี้ ขนกล้าให้เพิ่น โอเคครับ มื้ออื่นสิได้ลงมือ มือดำช่วยเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าตัวน่ะดำอยู่แล้วครับ แต่ว่านาน่ะบ่ทันเคยดำมา น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ สิลองเบิ่งมื้ออื่น แต่ว่าตัวน่ะดำแล้วครับ โอเคครับ มื้ออื่นเดี๋ยวจะลงคลิปอีกครับ สวัสดีครับ